คนอื่นจะนินทาว่าร้าย พูดถึงเราไม่ดีอย่างไรก็ตาม แต่ถ้าเราเป็นคนดีและมีคุณค่าในตัวเอง มันก็ยังคงอยู่เช่นเดิม เพียงแต่ว่าเราไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องเอาเรื่องที่มันทำร้ายจิตใจของเรามาให้ใจมันตก ให้ใจมันหล่นเข้ามาเก็บไว้ในใจให้มาก เราก็ใช้ชีวิตของเราไปดำเนินชีวิตให้มีความสุขตามปกติ คนที่เขานินทาว่าร้ายเราก็แสดงว่าใจของเขานั้นมีความทุกข์ เราจะไปเอาคนที่มีความทุกข์มาใส่ใจเราทำไม ถ้าเกิดว่าเราไม่มีทุกข์อยู่แล้ว เราก็อย่าไปแคร์ ถ้าเกิดว่าเราเอาใจเราไปใจจดใจจ่ออยู่กับสิ่งที่เขาพูด มันทำให้เราเป็นทุกข์ นั่นหมายถึงว่าเรานั้นมีทุกข์มากกว่าเขา มันก็เลยกลายเป็นจุดอ่อน ทำให้เขาเอาทุกข์เข้ามาโจมตีเราได้ เราต้องเชื่อมั่นในความดีที่เรามี เราต้องเชื่อมั่นในตัวเองว่าเราไม่ได้เป็นคนอย่างที่เขาพูดให้เขานินทา แค่นี้เอง ใจของเราก็มีความสุขได้แล้ว